ครับก็ขอสวัสดีทักทายกับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ นับว่ามีการเปลี่ยนแปลงสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ ก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างวันที่สิบหกของเดือนสิงหาคม ไปจนถึงวันที่สิบหกของเดือนกันยายนนี้นั้นเข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลง อะไรกันบ้างภายในช่วงของเดือนธันวาคมแต่สำหรับท่านใดที่ไม่รู้ วันเดือนปีเกิดอันแท้จริงของท่านแต่ท่านรู้ว่าท่านเกิดอยู่ในราศีสิงห์ ก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่าเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาการงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องด้วยในช่วงของวันที่ เจ็ดนี้นั้นจะมีดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้จึงมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการงานการเงินกับชาวราศีสิงห์ได้ในเรื่องของการงาน ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนงานหรือตัวของท่านเองอาจจะมีเบื่องานเก่าๆอยากจะย้ายไปหางานใหม่ทำในช่วงนี้ก็ย่อมเป็นไปได้แต่ชาวราศีสิงห์ก็มีความสำเร็จท่านนึกคิดอยากจะเปลี่ยนงานท่านก็จะได้เปลี่ยนงานในช่วงนี้ท่านจะไปสมัครงานอะไร ก็จะได้อีกเช่นเดียวกันถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นในเรื่องของการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงบางคนทำงานก็โดนเอารัดเอาเปรียบมีคนเขารังเกียจอยู่ในช่วงนี้ท่านจึงไม่อยากทำงานท่านจึงเบื่อหน่ายในเรื่องของการทำงาน ในช่วงที่ดาวพระพุธเข้าสู่ราศีพิจิกในช่วงของวันที่เจ็ดนี้นั้น ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีการท้อแท้หรือว่ามีการเบื่อหน่ายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ท่านทำงานเก่าๆอยู่นั้นในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีสิงห์นั้นก็มีเงินกระท่อนกระแท่นมีจับจ่ายใช้สอยบ้างบางครั้งบางคราวก็ขาดมือไปขอหยิบขอยืมใครก็ยากในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้นนับว่าดวงของท่านในช่วงของวันที่เจ็ดของเดือนธันวานี้นั้นจะยังไม่ค่อยดีเท่าไรแต่หลังจากนั้นพอช่วงของวันที่สิบหก ของเดือนธันวาอันนี้ดวงของท่านจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไป สิ่งใหม่ๆก็จะมีเข้ามาเนื่องด้วยในช่วงของวันที่สิบหกนี้นั้น จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนู จึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆท่านจะได้งานใหม่ ทำท่านจะมีโอกาสได้ทำงานที่ดีกว่าเก่าการเงินก็จะดีมีหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆเรียกว่าการงานจะดีในช่วงของวันที่สิบหก เป็นต้นไปชาวราศีสิงห์นั้นจะไปสมัครสอบอะไรก็จะได้ข่าวดีบางคนนั้นอยากจะทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านบางคนนั้นอยากทำงานบริษัทห้างร้านไปสมัครงานก็ได้ในช่วงนี้บางคนตกงานว่างงาน ก็จะมีงานทำถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นมีการเปลี่ยนแปลง ในช่วงของเดือนธันวาของวันที่สิบหกนี้นั้นจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ ในราศีธนูจึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ได้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภชาวราศีสิงห์นั้นก็พอมี อยากจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ย่อมได้ท่านจะมีโชคมีลาภบางคนได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสนก็มีบางคนก็ได้โชคได้ลาภมาจากทางไกล บางคนก็ได้โชคได้ลาภมาจากที่ใกล้ตัวอาทิเช่นเลขทะเบียนบ้านเลขรถ หรือเลขบัตรประชาชนของท่านท่านอาจจะ ได้เลขมงคลตามนี้อาจจะมีโชคมีลาภได้ได้เป็นเศรษฐีป้ายแดงก็ว่าได้บางคนนั้นร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็มีถือว่าชาวราศีสิงห์นั้น ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พอมีอยู่บ้าง ในช่วงของวันที่สิบหกของเดือนธันวาคมนี้นั้นชาวราศีสิงห์มุ่งมั่นทำอะไรก็ท่าน รีบตัดสินใจได้เลยการงานก็จะดีการลงทุนการค้าขายชาวราศีสิงห์ก็ย่อมทำได้และจะค้าขายดีอีกด้วยไม่ว่าท่านจะเปิดร้านหรือจะเปิดกิจการอะไรในช่วงนี้การลงทุนจะมีความสำเร็จอีกด้วย ในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของการค้าขายก็ถือว่าดีการเซ็นสัญญงสัญญาก็ให้ท่านระวังหน่อยในช่วงนี้จะมีการผิดพลาดได้ให้ท่านตรวจดูอ่านดูตรวจสอบดูและจะไม่เป็นไร ชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงของวันที่สิบหกไปถึงวันที่ยี่สิบส อง นี้นั่นดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง อีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ก็จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีธนู ก็จะเสริมดวงของชาวราศีสิงห์ให้มีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นอีกด้วย การติดต่ออะไรก็จะมีความสำเร็จการงานก็จะดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาชาวราศีสิงห์อย่างง่ายดาย บางคนก็ได้งานใหม่ทำ บางคนก็มีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกด้วยการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะได้ทำงานที่เรียกว่ายั่งยืนและถาวรอีกด้วย การงานจะไม่เดือดร้อน การเงินก็จะไม่เดือดร้อนอีกเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม อันนี้ชาวราศีสิงห์นั้นระมัดระวัง เพราะว่ามีดาวพระฤหัสนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีเมถุน อันนี้จึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นต้องระมัดระวังไว้สักหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ที่ท่านทำอาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดจิบจับอะไรในช่วงนี้ บางทีก็ไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ถ้าหากว่าท่านมีลูกน้อง มีบริวารก็ให้ท่านรัดกุมคอยดูคอยแลดี เพราะว่าในช่วงนี้ลูกน้องอาจจะทำให้เราเสียชื่อเสียเสียง จะทำอะไรท่านระมัดระวังไว้สำหรับคนที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินก็ท่านระมัดระวังไว้บ้าง จะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้ง รายจ่ายจะมีขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม อยากได้อะไรต้องหักห้ามใจไว้บ้างจะเป็นการดี ต่อมาอีกระยะหนึ่งดวงของชาวราศีสิงห์ก็จะกลับมาดี ในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก นั้น จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีธนู ในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็จะกลับมาดีอีกครั้ง ในเรื่องของการงานท่านก็จะมีงานทำที่ดีเป็นงานที่โดดเด่นอีกด้วย ในช่วงนี้ถือว่างานใหม่ๆจะมีเข้ามาหาท่าน จะเป็นงานที่โดดเด่นทำแล้วจะมีชื่อเสียงมีคนนิยม ยกย่องท่านอีกบางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตชาวราศีสิงห์นั้น จะเป็นผู้นำของชุมชนก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมีความแข็งแกร่งมีความโดดเด่นอย่างมากในเมื่อดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีธนู ชาวราศีสิงห์นั้นจึงมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีการงานนั้นก็จะมีทำอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาอีกด้วยการเงินการทองมีคนช่วยสนับสนุนท่านในเรื่องของการลงทุนก็ถือว่าดีท่านจะลงทุนค้าขายอะไรชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนธันวา ในระยะนี้จะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆโชคลาภก็จะมีการลงทุนนั้นถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมากการค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรือง มีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เข้ามาอุดหนุนท่านถือว่าชาวราศีสิงห์นั้น ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรทำอะไรก็มีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองอีกด้วย โชคลาภในช่วงนี้ก็ถือว่ายังมีอยู่ชาวราศีสิงห์นั้นจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ย่อมได้ท่านอาจจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสนก็เป็นไปได้ บางคนร่ำรวยรวยแล้วท่านจะรวยอีกก็มีชาวราศีสิงห์นั้นถือว่าดวงของท่านเปิดในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนี้นั่น แต่ท่านต้องระวังนิดหนึ่งในเรื่องของการ ไปเที่ยวสังสรรค์ในช่วงของปี เก่าต้อนรับปีใหม่ให้ท่านระวังในเรื่องของการสังสรรค์การกินเลี้ยงอาจจะมีเรื่องมีราวมีปากมีเถียงเกิดขึ้นได้ท่านใจเย็นๆถ้าหากว่าท่านออกไปสังคมไปนอกบ้านให้ท่านระมัดระวัง ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านระมัดระวังไว้ การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลก็ขอทุกท่านนั้นใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้สรุปโดยภาพรวมแล้วสิ่งดีๆจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังเพราะฉะนั้นในท่านเตรียมเนื้อเตรียมตัวจะทำอะไรท่านรีบทำได้เลยในช่วงของปลายเดือนธันวาจะมีความสำเร็จอีกตาหากในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นก็มีภูมิต้านทานที่ดีไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเป็นอะไรกับใครทำอะไรก็ มีความแข็งแกร่งนอกเสียจากผู้ที่สูงอายุอาจจะมีบ้าง ในเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยโรคเก่าๆโรคประจำตัวอันนี้คนที่สูงอายุต้องระมัดระวังไว้ ในเรื่องของอุบัติเหตุของชาวราศีสิงห์ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆไปเหนือไปใต้ไปทางไหนให้ท่านระวังในเรื่องของการขับรถขับเรืออันนี้ท่านระมัดระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราในวันนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี